เคลียร์ใจคุณแม่ เป็นข่าวใหญ่โตสำหรับการปิดฉากความรักของนักร้องสาวเสียงใส น้ำหวานพิมราหรือน้ำหวานซาซ่ากับนักร้องขาร็อกกวาง AB Normal พร้อมดราม่ามากมาย โดยเฉพาะกับแม่ฝ่ายหญิง ที่ถูกวิจารณ์หนักว่าเป็นสาเหตุหลักที่ต้องเลิกรา แถมล่าสุดก็ยังมีประเด็นใหม่ ตามมาอีกครั้งเมื่อสาวน้ำหวานโพสต์ข้อความพร้อมจอดำก่อนจะลบทิ้งในเวลาต่อมาท่ามกลางความสงสัยของบรรดาชาวเน็ตว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งงานนี้เจ้าตัวพร้อมตั้งโต๊ะเคลียร์ทุกดราม่ากลางรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาว่ารักครั้งนี้ move on หรือว่าจะไปต่อ ปีนี้ถือว่าเจอวิกฤตหนักเรื่องความรัก ปีนี้ถือว่าเจอวิกฤตหนักเลยตั้งแต่หลังวันเกิดคือเจอมาหนักจริงเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่เขาพูดกันว่าราหูย้ายหนูโดนราหูก่อนวันเกิดเลยค่ะ ก่อนหน้านี้โพสต์ข้อความดราม่าพร้อมจอดำ คือลบไปแล้วค่ะ คือหวานใช้เวลาคิดชั่วโมงหนึ่งค่ะแล้ว ก็ตัดสินใจลบลงคือเหตุการณ์วันนั้นหวานไปแข่งโป๊กเกอร์ที่เวียดนามแล้ว ก็อยู่กับพี่กวางด้วยตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา คือเนื้อความในรายละเอียดที่พิมพ์หวานขอไม่ลง detail ดีกว่าก็เป็นข้อความเป็นแอคหลุมที่มาพิมพ์ไม่ดีแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจลบดีกว่า เพราะไม่งั้นมันก็จะเกิดเป็นประเด็นใหม่ๆ ต่อก็เลยตัดสินใจว่าปีนี้ไม่อยากจะมีปัญหาอะไรแล้ว อยากจะอยู่สงบสงบอะไรแบบนี้ ก่อนจะโพสต์ข้อความโมโหเบอร์ไหนถึงโพสต์ ก็โมโหนะคะต้องยอมรับเลยว่ามีอารมณ์กับเรื่องที่เกิดขึ้น เพียงแต่ว่าพอมีสติก็เลยคิดว่ามันก็จะเป็นเรื่องไม่จบไม่สิ้นหวานคิดว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นสุดท้ายมันก็วนกลับมาที่เราเราก็ว่า เราไม่เอาดีกว่า ตอนนั้นอยู่ด้วยกันกับพี่กวางเขาแนะนำยังไง เขาก็บอกว่าลบดีกว่า เพราะทั้งเขาและหวานต่างคนก็ต่าง move on แล้ว มันก็ไม่อยากที่จะกลับมาพูดเรื่องแบบนี้อีก ไม่อยากแบบว่ากลับมากรุงเทพแล้ว มานั่งตอบคำถามเรื่องแบบนี้แต่ว่ามันไม่ทันแล้วค่ะ หัวเราะ ตอนนี้เรื่องมันจบแล้วต่างคนต่าง move on ยังไง ก็สำหรับเรื่องที่โพสต์มันก็คือจบในตอนมันไม่มีอะไร แต่สำหรับหวานเองทุกวันนี้หวานก็ move on แล้ว ก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็มีความสุขดีและ happy ดี ซึ่งหวานเป็นคนโชคดีหวานมีครอบครัวหวานมีคุณพ่อคุณแม่มีเพื่อนพี่น้องมีผู้จัดการมีคนรอบตัวทุกคนคอย support หวานมันก็เลยทำให้หวานหายได้เร็วกว่าคนอื่นค่ะ ทุกวันนี้ยังคุยกันได้ปกติแต่แค่ไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ใช่ค่ะจริงๆก็คุยกันได้ปกติแต่ช่วงนี้อาจจะคุยกันน้อยหน่อย แต่ก่อนเราอาจจะมีการคุยกันนัดหมายเรื่องการเลี้ยงน้องหมา แต่ตอนนี้น้องหมาอยู่โรงเรียนประจำช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันแต่ว่าความปรารถนาดีอะไรต่างๆก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงก็ถือว่าดีค่ะ ธุรกิจที่ทำร่วมกันแล้วไปต่อยังไง ไม่ได้ทำร่วมกันแล้วค่ะเหมือนกับว่า เราตัดสินใจว่าถ้ามันจะจบต่างคนก็ต่าง move on กันไป มันก็ไม่ควรมีอะไรที่จะติดพันกัน ก็ให้เป็นความรู้สึกที่เป็นเพื่อนกันแต่ไม่ได้มีอะไรที่ต้องทำร่วมกัน ความรู้สึกของคนในครอบครัวเขาให้คำแนะนำยังไง ในส่วนของคุณพ่อคุณแม่คือตั้งแต่วันที่หวานมีปัญหาคุณพ่อกับคุณแม่ก็คือ support ถึงได้รับผลกระทบไปด้วยโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เขาก็ฮิวใจหวานไม่ได้มาอ่อนแอให้หวานเห็นหรือทำให้หวานเครียดไปกว่าเดิม ก็เป็นแรงสนับสนุนที่ดีมากๆหันไปเมื่อไหร่ก็เจอรอยยิ้มที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้รวมไปถึงเพื่อนรวมไปถึงน้าใหม่ เจริญปุระคือกำลังใจสำคัญเลยหวานโชคดีมากหวานเชื่อว่าทุกวิกฤตของชีวิตของคน ถ้าพยายามมองหาเรื่องดีที่มันซ่อนอยู่มันจะเจอถ้าเรามองแบบมีสติเราจะเจอว่าเรามีอะไรดีๆอีกมากมาย เห็นว่ากวางปรับความเข้าใจกับคุณแม่แล้ว คือไม่เคยเล่าที่ไหนเลยไม่ได้มีข่าวออกมาเพราะว่ายังไม่มีโอกาสได้โพสต์ ก็เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกาที่แล้วค่ะเป็นช่วงที่พี่กวางจะย้ายบ้านแล้วคุณแม่ก็มาถามว่าเขาว่าย้ายบ้านวันไหนแม่ก็บอกว่าถามหน่อยเขาอยากทานอะไรก่อนย้ายบ้านเดี๋ยวคุณแม่จะทำส่งไปให้ แล้วเขาตอบกลับมาว่าอยากทานอะไรแล้วคุณแม่ก็ทำไปให้แล้ววันนั้นหวานก็เอาไปส่งให้เพราะว่าหวานยังไปเยี่ยมน้องหมาอยู่ แล้วเราก็มาเกรงอีกครั้งเมื่อรู้ว่าเขาต้องไปเจอกันที่เวียดนาม ตอนนั้นก็เกรงมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เจอกันหลังจากที่มีปัญหากันแล้ว เขาก็เป็นคู่กรณีกันโดยตรงแต่กลายเป็นว่าวันนั้นเขากอดกันหวานเองก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดภาพนี้เขาก็กอดกันคุยกันแล้วคุณแม่ก็ซื้อขนมให้เขาหวานก็มาเห็นภาพเขาคุยกันปกติไม่มีการพูดถึงเรื่องอดีตมันทำให้เหมือนว่า เรายกภูเขาออกจากอกเราหมดคำถาม และเราสบายใจเราเลยรู้สึกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรามูฟอนได้